วยนะครับ โครงการใหญ่นะครับ <chuckles> มาครับ ครับ มา อันนี้ต้องตามบัตรใช่ไหมครับ
ครับผม
โอเค อ๋อ
ผมก็เลยเฮ้ย ผมดูหลายร้านมากเลยผมไปเห็นที่ร้านพี่มันขึ้นมาไม่รู้มันขึ้นมาไงใน
ครับ
TikTok ครับ
อะฮะ อ๋อ
ผมก็เลยดู
อือฮึ อืม แต่ซื้อสดไม่ต้องเอา เอาเงินก้อนมาใช้ครับผ่อนเนี่ยแหละดีแล้ว
ครับผม
แกะเองครับ ผมไม่ได้แกะมาหรอก <chuckles> ผมว่าอยากให้ลูกค้าสบายใจ
อ้าวทำไมอะพี่ ครับผม โอ้
เอ
ไม่นิดเดียวเลยพี่ผมยังไงก็ได้
อ อา จะได้แกะเองกับมือ Apple ไอ ดี ยังไม่เคยมีเนาะ
ครับผมไม่มี
โอเค ซิม ซิม ซิมรายปี
ครับผมอืม
โอเค เดี๋ยวมาใส่เลย อ่า อันนี้ Starlight อ่า เดี๋ยวผมทำ Apple ไอ ดี ให้เนาะ
ครับ
อ่า เอา
ถ้าลูกสาวเป็นคนแกะเองน่าจะดีใจ
<laughs> โอเค
ครับผม
อ่าฮะ ไม่เป็นไร อ่ะ ทำ Apple ไอ ดี เลยไหม หรือว่าขอเอาทำเลยนะ
ทำเลยครับ
เดี๋ยวทำให้
ครับ
อ่าฮะ เดี๋ยวเชื่อมปากกาครับ อันนี้ Apple Pencil แล้วก็ไปเอา เอาซิมรายปีมาใส่ อือฮึ อันนั้นดึง
อืม
โอเคครับ
ครับผม
มา มา เดี๋ยวผมเปิดเครื่องแล้วทำให้เลย
ครับผม